เมื่อมีคนมากรอกข้อมูลใน Google Form ต้องการให้นำข้อมูลของผู้กรอกมาสร้างเป็น QR Code อัตโนมัติ และส่งข้อมูลสรุปของผู้กรอก รวมถึง QR Code ที่สร้างขึ้นใหม่ ส่งกลับไปให้ผู้กรอกทางอีเมล คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมประภัสศรีนนตรีกับช่อง BrillaintPy นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรามาทำเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับเมื่อมีคนมากรอกข้อมูลใน Google Form แล้วให้สรุปข้อมูลแล้วส่งไปแจ้งเตือนใน ไลน์ นะครับ ก็มีผู้ที่สนใจแล้วก็สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ และหัวข้อหลักๆที่มีถูกสอบถามเข้ามาก็คือ อยากพัฒนาต่อยอดโดยการที่ต้องการที่จะเมื่อมีคนมากรอกข้อมูลใน Google Form ต้องการให้นำข้อมูลที่ผู้กรอกกรอกเข้ามาเนี่ยนำมา generate สร้างเป็น QR Code อัตโนมัติ และส่งข้อมูลสรุปเนี่ยรวมถึง QR Code ที่สร้างขึ้นใหม่เนี่ยส่งกลับไปให้ผู้ที่กรอก วันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาสร้างฟอร์มกันก่อนนะครับ Google Form นะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ การล็อกอิน Gmail ตรงนี้นะครับ ต้องล็อกอินแค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะทำให้โค้ดรันไม่ได้นะครับ จะมีปัญหาในการรันโค้ดได้ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อฟอร์มก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี สี่ หัวข้อนะครับ ก็คือมีให้กรอกชื่อสกุลนะครับ ผมจะติ๊กจำเป็นทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้ผู้กรอกจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ก็คือมีชื่อสกุล แผนก เบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะครับ ที่สำคัญคือจะต้องมีช่องที่ให้กรอกอีเมล เพราะว่าเวิร์กช็อปนี้เราจะต้องส่งข้อมูลโดยสรุปของผู้กรอกนะครับ แล้วก็ QR Code ที่ generate อัตโนมัติเนี่ยส่งกลับไปให้ผู้กรอกนะ เพราะฉะนั้นช่องนี้จำเป็นจะต้องมีนะครับ แล้วก็ต้องกดจำเป็นเพื่อให้ผู้กรอกจำเป็นต้องกรอกข้อมูลในส่วนนี้นะครับ โอเคครับ ก็ต่อมาครับมาที่การตอบกลับครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ Google Drive ของเรานะครับ กดเก้าจุดตรงนี้แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ ในการทำ Google Form นี้ครับ โดยการใช้ Google Script เนี่ย แนะนำให้สร้างเป็นโฟลเดอร์แยกไว้นะครับ ข้อมูลจะได้ไม่กระจัดกระจายนะครับ ผมสร้างเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Form เอาไว้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการสร้าง Google Sheet เอาไว้นะครับ หนึ่งไฟล์เพื่อทำการ sync นะครับ ผมจะตั้งชื่อให้เหมือนกันเลยนะครับ ตั้งชื่อเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นรูปเมฆแล้วกดเครื่องหมายถูกก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำเป็นเปล่าๆแบบนี้ไว้นะ เนี่ยแค่ให้ขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้กลับมาที่ Google Form ครับ มากดสร้าง Spreadsheet นะครับ แล้วก็เลือก Spreadsheet ที่มีอยู่นะครับ กดเลือกครับ ต่อมาก็เลือกไฟล์ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ Send Rest to email สอง นะครับ กดเลือกครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ ก็ตัว Google Form ก็จะ sync กับไฟล์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็คือจะมีการสร้าง Google Sheet ที่มีจำนวนคอลัมน์เท่ากับที่เรากำหนดไว้ใน Google Form นะครับ ก็คือจะมี สี่ คอลัมน์นะครับ โดยที่จะมีคอลัมน์ A เนี่ยจะเป็น default ของระบบก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่า time stamp หรือการประทับเวลาที่ผู้กรอกกรอกเข้ามานะครับคราวนี้พอถึงในส่วนนี้นะครับ เราจะเพิ่มช่องแบบ manual นะครับ ก็คือกรอกเองนะครับ ผมจะเพิ่มช่อง QR Code เข้าไปนะครับ แล้วก็ช่อง status นะครับสองช่องนี้คืออะไร ก็คือช่องนี้เราจะทำเขียนสคริปต์ให้ดึงข้อมูลจากเซลล์เหล่านี้นะครับ แล้วก็มาสร้าง QR Code ไปที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ status เนี่ยก็คือจะเป็น status ที่แจ้งว่าคอลัมน์เนี้ยได้ส่งอีเมลไปให้ผู้กรอกหรือยังนะครับสองนี้แค่พิมพ์ สอง ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมานะครับ เราจะมาเขียนสคริปต์ให้เข้ามาที่ส่วนขยายแล้วกด App Script นะครับ บางเครื่องอาจจะอยู่ตรงเครื่องมือนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นข้อมูลการเขียนสคริปต์อะไรสักอย่างนะครับ ก็กดเลือกเลยได้เลยนะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็ผมจะตั้งชื่อ ผมจะพยายามตั้งชื่อให้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ในการทำโปรเจกต์แต่ละชุดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน คราวนี้มาถึงในส่วนโค้ดนะครับทำการลบออกให้หมดนะครับ เลือกทั้งหมดแล้วกด delete เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ BrillaintPy ดอท คอม นะครับ แล้วเข้ามาที่บทความนะครับ ครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับก็คือสร้าง QR Code อัตโนมัติเมื่อผู้ใช้กรอก Google Form แล้วส่งข้อมูลบวก คิว อาร์ กลับมาให้ทางอีเมลนะครับ ก็ก๊อปโค้ดมาเลยครับ กด Copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V นะครับ เพื่อวางนะครับ คราวนี้scroll มาบนสุดครับ เหมือนเดิมครับสไตล์โค้ดของ BrillaintPy เรานะครับ เราก็จะมี editable ครับ ก็คือตรงนี้เอาไว้ให้เราแก้ไขได้นะครับ อันดับแรกครับ บรรทัดแรกก็คือ ตรงนี้เราจะต้องกรอก spreadsheet ไอ ดี นะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง ไอ ดี ของมันก็คือตั้งแต่ตรงนี้ครับหลัง d slash เนี่ยครับ มาจนถึงก่อน edit เหมือนเดิมเลย คล้ายๆกับ Google Form เลย Copy มานะครับ มาตรงนี้แล้วก็กดลบก่อนก็ได้ครับ แล้วกด Ctrl V นะครับอ่ะต่อมาชีตตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือชื่อของชีตนะครับ การตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับก็คือก็จะใช้อันเดิมได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น B C D E F G พวกนี้นะครับจะเป็นคอลัมน์นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือของเราจะเป็นชื่อคอลัมน์ B นะครับเนี่ยก็จะเป็นชื่อคอลัมน์ B นะครับ แผนกคอลัมน์ C นะครับ อ่าเป็นชื่อคอลัมน์ B นะครับ แผนกเป็นคอลัมน์ C นะครับ Department Tel เป็นคอลัมน์ D นะครับ แล้วก็อีเมลคอลัมน์ E QR Code คอลัมน์ F Status คอลัมน์ G ซึ่งตรงนี้ก็คือ ถ้าเกิดเอาไปเปลี่ยนเป็นคอลัมน์อื่นก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ mail subject ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อหัวข้ออีเมลที่จะส่งกลับไปให้ผู้ใช้ครับ ตรงนี้ก็แก้ได้นะครับ นี่คือส่วนที่เราจะแก้ไขทั้งหมดนะครับอ่ะคราวนี้นะครับ กด save ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาที่ trigger นะครับ แล้วก็เพิ่ม trigger ครับ เลือกฟังก์ชันของเรานะครับ send res to email นะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อส่งฟอร์ม แล้วก็กดบันทึกครับ รอสักครู่นะครับตรงนี้ อ่าในการรันครั้งแรกนะครับ จะต้องมีการ authent ก่อนนะครับ ก็คือยอมรับในการเข้าถึงสิทธิ์นะครับ กดตรงขั้นสูงครับ แล้วก็กดที่ไปที่ฟังก์ชันนี้ในวงเล็บไม่ปลอดภัยนะครับ ก็คือเราเขียนโค้ดเองครับ ไม่ได้ติดอะไรครับ กดอนุญาตไปได้เลย โอเค รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่โค้ดนะครับ คราวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลองทดสอบการกรอกแบบฟอร์มดูนะครับ มาที่ตรงนี้แล้วกดตรงรูปลูกตานี้นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ เราจะมาดูสิ่งที่เราควรจะได้นะครับ ก็คือเมื่อผู้ใช้กดส่งแบบฟอร์มนะครับ ข้อมูลควรจะเข้ามาอยู่ใน spreadsheet นี้นะครับ แล้วก็ QR Code จะต้องถูก generate แบบอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อทำการสร้างเสร็จแล้วก็จะส่งข้อมูลโดยสรุปรวมถึง QR Code เนี่ยไปให้ทางอีเมลนะครับ ก็คืออีเมลที่เขากรอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เมื่อส่งสำเร็จตรง status เนี่ยก็จะเขียนว่าอีเมล sent นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองกดส่งดูนะครับ โอเคครับ กดส่งไปแล้วนะครับ อ๋อ โอเคครับ มันอยู่ข้างบน <laughs> อ่ะ คราวนี้มาดูกันนะครับ โอเคครับ ก็คือข้อมูลที่กรอกมาสักครู่นี้นะครับ ตามเวลาเมื่อสักครู่เลยเราก็จะได้ QR Code ออกมานะครับ อาจจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี status email send ไปนะครับ คราวนี้เราเข้าไปดูที่อีเมลนะครับ เนี่ยก็จะมีแจ้งผลการลงทะเบียนเข้ามาแล้วนะครับ ว่ามีคนชื่อนี้แผนกนี้เบอร์โทรนี้แล้วก็มี QR Code ส่งมาให้ครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองส่งอีกสักรอบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองส่งใหม่ดูนะครับ อ่าเมื่อเกิดกดส่งปั๊บจะต้องมีข้อมูลลำดับที่สองขึ้นนะครับ พร้อมกับการสร้าง QR Code อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะทำการส่งอีเมลไป เมื่อส่งสำเร็จก็ถึงจะขึ้นคำว่าอีเมล send นะครับ ตามสคริปต์ที่เราเขียนไป โอเคครับ ผมกดส่งนะครับ อ่า เมื่อกดส่งปั๊บก็จะเห็นว่าเนี่ยครับข้อมูลก็จะขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยข้อมูลก็จะถูกขึ้นมานะครับ มีการสร้าง QR Code อัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีเมล send เข้ามาเช็คที่อีเมลก็จะ เนี่ยมีข้อมูลมาแล้วนะครับ เนี่ย BrillaintPy ซี โอ นะครับแผนก C เบอร์โทรเนี่ยนะครับ แล้วก็มี QR Code อ่ะ คราวนี้เราจะมาเช็ค QR Code กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาสแกน QR Code ที่เราได้มากันนะครับ ผมจะใช้ ไลน์ ในการสแกนนะครับ อ่ะผมจะสแกนที่หน้าจอนะครับ อ่ะก็จะมีข้อมูลมานะครับ ผมก็จะกดแชร์ไปที่ ไลน์ สักคนหนึ่งนะครับ เพื่อดูข้อมูล อ่ะก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ มีชื่อ name นะครับ ตามนี้นะครับ department นะครับ ก็คือแผนก C นะครับ มีเบอร์โทร แล้วก็มีอีเมลนะครับ ซึ่งตัว begin BrillaintPy ตรงนี้นะครับ ก็ทำโค้ดไว้ให้แก้ไขได้นะครับ ก็ถ้าจะแก้จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถแก้เป็นคำอื่นได้นะครับ บรรทัดที่ ห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ อ่าโอเค คราวนี้ก็คือในส่วนของ QR Code ที่อีเมลเราเช็คไปแล้วนะครับ ว่าข้อมูลตรงนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับ เราจะมาเช็ค QR Code ที่อยู่ใน Spreadsheet เราบ้างนะครับ ว่าตรงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ผมจะสแกนอันบนนะครับ กดแชร์ครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่า ข้อมูลก็ตรงครับ มิสเตอร์ BrillaintPy นะครับ แผนก A เบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีเมล ก็สำเร็จสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ